สวัสดีครับ ผมนายธนากรหัสนัยหรือช่างกรบ้านโขนหัสนัยครับ ปกติผมเป็นคนชอบทำงานศิลปะอยู่แล้ว ชอบในงานพวกนี้อยู่แล้ว แล้วจังหวะแถวบ้านผมอ่ะเขาเปิดสอนทำหัวโขน ผมก็เลยเข้าไปเรียนดู แล้วผมก็เลยทำไปทำมาผมก็เลยชอบในความศรัทธา ในการทำหัวโขน ก็เลย ทำเลี้ยงครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้ ส่วนใหญ่งานของบ้านโขนหัสนัยจะทำงานเกี่ยวกับ ตามใจลูกค้า ตามแบบของลูกค้า เราจะไม่ได้ทำแบบว่า ทำแล้วแล้วค่อยมาขายเอาไว้บูชาอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะทำตามใจลูกค้าซะส่วนใหญ่ จุดเด่นของบ้านโขนหัสนัย จะทำไม่ค่อยเหมือนใคร จะทำแบบพ่อแก่ก็จะทำเป็นหน้าเหมือนบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ จะไม่ค่อยเหมือนใคร ครับผม ช่วงแรกๆที่ผมทำหัวโขนได้รับงานแก้มาหัวหนึ่ง ทำกี่รอบกี่รอบก็ ไม่สมบูรณ์ไม่เสร็จไม่งานไม่แห้งบ้างอะไรบ้าง 2-3 รอบแล้วก็ยังแก้ไม่ได้ จนนึกขึ้นได้ลืม บอกครูบาอาจารย์ได้บอกกล่าว ขอขมาครูว่าจะทำหัวนี้นะอะไรนะอย่างเงี้ย พอผมได้จุดธูปบอกครูบาอาจารย์แล้วงานก็สมบูรณ์ เลยตั้งแต่นั้นมาผมในการเริ่มทำหัวโขน ผมก็เลยต้องขอขมาครู ไหว้ขึ้นครูก่อนทำงานครับผม ผลงานที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะเป็นงานกองถ่าย ละคร ภาพยนตร์ งานหลักๆผมที่ได้มาก็คือตามสื่อออนไลน์แล้ว เฟสบุ๊ค นะครับ ที่หลักๆเลย ครับผม ฝากผลงานบ้านโขนหัสนัยด้วยครับ ช่องทางการติดต่อบ้านโขนหัสนัย เฟสบุ๊ค ธนากร ทำหัวโขน เบอร์โทรศัพท์ 0991039522 ครับผม ขอบคุณครับ